เอ้าสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีรอบค่ำ สวัสดี เอฟ ซี เพชรอีสานทุกทุกท่านครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ครับ กดซับตะไคร้หัวหอมกระเทียม กดกระดิ่งกดระฆังกดกองเพลงกดติดตามมีอันนี้ให้กดกดส่วนสุแนวรถจะละครับเนาะ มากินกาแฟรอบค่ำครับพี่น้อง อ่ะเราก็มากินย่ำค่ำสินอนหลับหรือเปิ่นว่า กาแฟนี่กินย่ำไหนก็ดีกินย่ำมื้อแลงก็นอนหลับนอนหลับดีบ่หลับลึกจะละครับเนาะขนาดเมียรักเงินยังโมหูเมือคิงเลยมันนะครับ <laughs> กาแฟอย่างว่าสิดีแท้เปิ่นว่าเราคนว่า กาแฟ วีคอฟฟี่ครับเนี่ยกาแฟวีคอฟฟี่นี่ไหมครับพี่น้อง เนี่ย กินแล้ว งึกงึกงักงักสำหรับซุ่มบ่งึกบ่งักจะเทียนลองกินเบิ้งนี่ครับโอ้ยข่อยแล้วบ่ได้รับข่อยแล้วบ่ได้นอนจากมือกันยังว่า <laughs> เป็นหยังเลยยุงกัดซะละครับเนาะเออกินแล้วมันเลยเป็นงึกงึกงักงักอ่ามันเป็นคึกคึกคักคักอ่ามันเป็นกระจึกกระจักซะละครับเนาะกาแฟวีคอฟฟี่ดีดีครับพี่น้องผู้ใดสนอกสนใจปวดแข้งปวดขาเจ็บหลังปวดเอวซื้อไปกินเบิ้งรวดเนี่ยเนี่ย กาแฟวีคอฟฟี่รสชาติหอมกลมกล่อมสละครับเนาะ มีสมุนไพรยี่สิบสามชนิดปุ่นนะครับพี่น้องของดีนี่นี่จังเดี๋ยวมาบอกสู่ฟังบ่หักกันบ่บอกเลยมันตัวครับเนาะอันนี้ย้อนหักกันนี่นี่จังเดี๋ยวของดีมาบอกกาแฟวีคอฟฟี่กินหลายตัวได้แห้งดีเลยครับเนาะกินแล้วมันสิงึกงึกงักงักมันเป็นคึกคึกคักคักมันเป็นกระจึกกระจักสละครับโอ้ยมื้อแลงสิได้นอนบ่เนาะกินกาแฟวีคอฟฟี่เราสิได้นอนบ่เนาะมื้อแลงนี่เนาะสิได้นอนบ่เนาะ สุดยอดครับพี่น้องสนใจสั่งซื้อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก ทักทายมาหาผู้ขานุ่มธงชัยได้กับกาแฟวีคอฟฟี่เด้อพี่น้อง กินกันครับพี่น้องโอ้แซ่บอีหลีแซ่บแซ่บแซ่บ สุดยอดครับ